เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เริ่มต้นในบรรยากาศที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ
อืม
แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเดิมพันมันสูงมากเลยค่ะ
ครับผม
นั่นก็คืองานเลี้ยงวันเกิดของผู้นำตระกูลเหล่
อืม
คือภาพที่เราเห็นตอนแรกนะคะ เป็นงานที่แบบโอ้โห อลังการมาก
อืม
ทุกอย่างดูหรูหรามีอำนาจไปหมด แต่ว่าศูนย์กลางของงานกลับไม่ใช่เค้กหรือการเฉลิมฉลองนะคะ แต่เป็นชายชราคนหนึ่งที่รู้ตัวดีว่าเวลาของตัวเองเนี่ยใกล้จะหมดลงแล้ว
ใช่ครับ คือเขากำลังใช้โอกาสเนี้ยเป็นเหมือนเวที
ใช่ค่ะ
เป็นเวทีคัดเลือกทายาทคนต่อไป แบบเงียบๆเลย ผ่านพิธีกรรมที่เรียกว่าการมอบของขวัญ
อืม
ซึ่งตัวละครหลักของเราเลต้าก็กำลังยืนมองทุกอย่างอยู่ แบบเงียบๆเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่งานเลี้ยงธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่มันคือบทสัมภาษณ์งานที่ จะว่าไปก็ตึงเครียดที่สุดในจักรวาลเลยก็ได้
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs>
คือคุณปู่กำลังมองหา CEO คนต่อไปของตระกูล แล้วของขวัญแต่ละชิ้นที่หลานๆเอามาให้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ของขวัญ แต่มันคือเรซูเม่ คือแผนธุรกิจ คือการประกาศวิสัยทัศน์ของตัวเอง
อ๋อ
ว่าฉันนี่แหละคืออนาคตของตระกูล แต่ละคนก็พยายามจะตอบโจทย์ในแบบของตัวเอง ซึ่งมันน่าสนใจมากว่าคุณปู่มองหาอะไรกันแน่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องของขวัญไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาช่วงแรกเลยเป็นคิวของคนรุ่นพ่อกับพวกแขกคนสำคัญสำคัญค่ะ
ครับ
ซึ่งของขวัญแต่ละชิ้นนี่ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่าแบบหลุดไปอยู่อีกโลกแล้วค่ะ
มันคือการแสดงพลัง แสดง connection ของตระกูลแบบที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับ คือของขวัญพวกนี้มันกำลังบอกว่า นี่คือระดับที่เราอยู่นะ เป็นการตอกย้ำสถานะของตระกูลเหล่ให้ทุกคนในงานเห็นเลยว่าเครือข่ายของพวกเขามันยิ่งใหญ่แค่ไหน
มีอยู่ 2 ชิ้นที่ดิฉันว่าพีคมากๆเลย ชิ้นแรกคืออนุภาคต้นกำเนิดแสงค่ะ มาจากประเทศแห่งแสง เขาบอกว่าเอาไปเป็นพลังงานขับเคลื่อนยานรบระดับสุดยอดได้เลยนะ
อืม
ส่วนอีกชิ้นคือของเหลวแห่งชีวิตจากประเทศแห่งชีวิตที่ช่วยยืดอายุ ซึ่งในเรื่องก็บอกนะคะว่าตัวเลต้าเองก็อยากได้ของเหลวแห่งชีวิตนี้มากๆ แต่ของแบบเนี้ยเขาสงวนไว้ให้ตระกูลจักรพรรดิเท่านั้น
ใช่ครับ
มันเป็นการขีดเส้นแบ่งชั้นวรรณะที่ชัดเจนมากเลยนะคะ
ประเด็นที่น่าสนใจคือ ของพวกนี้มันเป็นสัญลักษณ์มากกว่าของใช้จริง ๆ นะครับ การที่ตระกูลเหล่ได้รับของเหล่านี้มาเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขามีความสัมพันธ์อันดีกับมหาอำนาจอื่น
อ๋อ เป็นเรื่องการเมือง
ๆใช่ มันคือการเมืองระหว่างดวงดาวที่เล่นกันผ่านของขวัญวันเกิดนี่แหละครับ เป็นการบอกว่าเรายังแข็งแกร่งนะ และยังได้รับการยอมรับในระดับสูงสุด ซึ่งนี่แหละคือมาตรฐานที่คนรุ่นหลานต้องก้าวข้ามไปให้ได้
แล้วพอจบจากรุ่นใหญ่ปุ๊บ ก็มาถึงช่วงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยเลยค่ะ เวทีเปิดตัวของทายาทรุ่นหลาน
มาแล้ว
เหมือนรายการแข่งขันหาผู้ชนะเลย คนแรกที่เปิดตัวคือทายาทลำดับที่ 6 เหล่หมิง โอ้โห เปิดตัวมาก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ ร่างกายกำยำแถมยังมาในชุดเกราะเต็มยศเลย
การแต่งตัวของเขามันคือการประกาศตัวตนแบบชัดเจนสุดๆเลยนะ คือปกติใครจะใส่ชุดเกราะมางานเลี้ยงวันเกิดเหรอครับ
<laughs> นั่นสิค่ะ
แต่นี่คือการบอกทุกคนว่าตัวตนของฉันคือทหาร ฉันคือพลังในการปกป้องตระกูล เขาไม่ได้มาในฐานะหลานชายนะ แต่มาในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรบเลย
ของขวัญที่เขาเอามาก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์เป๊ะเลยค่ะ เป็นเขาของสัตว์ยักษ์ขนาดมหึมาจากดินแดนแห่งความมืด แล้วก็เล่าอย่างภูมิใจเลยนะคะว่า เขาคุมกองเรือไปล่ามาด้วยตัวเอง เพื่อเป็นของขวัญให้ท่านปู่โดยเฉพาะ
เป็นการโชว์ผลงาน
ใช่ค่ะ โชว์ผลงานด้านการทหารแบบเต็ม
นี่คือการเล่นตามบทที่ตระกูลคาดหวังไว้เลยครับ เหลียวหมิงเลือกเส้นทางที่ตรงไปตรงมาที่สุด ก็คือการแสดงความแข็งแกร่งทางทหาร ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้ตระกูลเติบโตมาได้ มันเป็นการกระทำที่ปลอดภัย แล้วก็ได้รับการยอมรับแน่นอน
ๆ ซึ่งก็ได้ผลจริง ๆ ด้วย
ได้ผลจริง ๆ ทุกคนชื่นชม แล้วมันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลให้คนจ่อไปทันทีเลยว่าจะเอาอะไรมาสู้กับความสำเร็จที่มันจับต้องได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ ความคาดหวังในงานนี้พุ่งสูงปรี๊ดเลย แต่ของขวัญชิ้นต่อมากลับพลิกอารมณ์ทุกคนอย่างสิ้นเชิงเลย มาจากเด็กสาวชื่อเสี่ยวหลิงหยาค่ะ
อืม
ของขวัญของเธอคือเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าเป็นกำไรก้อนแรกจากธุรกิจที่เธอเพิ่งเริ่มต้นทำด้วยตัวเอง ตอนแรกทุกคนก็คงคิดว่า โห เทียบกับเขาสัตว์ยักษ์เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ
เทียบกันไม่ได้เลย
แต่ปฏิกิริยาของคุณปู่กลับน่าสนใจมาก ท่านดูพอใจแล้วก็เอ็นดูเธอมากเป็นพิเศษ ถึงขั้นลูบหัวเธอเบาๆเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของเรื่องเลย มันเป็นการส่งสัญญาณจากผู้นำว่า คุณค่าที่เขามองหาเนี่ยไม่ได้มีแค่พลังในการทำลายล้าง หรือการไล่อาณานิคมแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว
อืม
การที่เด็กสาวคนหนึ่งริเริ่มทำธุรกิจสร้างมูลค่าขึ้นมาจากศูนย์ มันคือศักยภาพในอีกรูปแบบหนึ่ง คือการสร้างความมั่งคั่งให้ตระกูลในยุคใหม่ คุณปู่กำลังบอกเป็นนัยยะว่า อนาคตของตระกูลไม่ได้ต้องการแค่นักรบ แต่ต้องการนักสร้างสรรค์และผู้ประกอบการด้วย
เป็นการปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของผู้นำที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนอีกรอบ คราวนี้มาถึงคิวของทายาทลำดับที่ 12 ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเลต้ามาตลอด
อ่า ตัวป่วนมาแล้ว
ใช่ค่ะ เขามอบคริสตัลดวงดาวสีฟ้า พร้อมกับโม้เสียงดังเลยนะคะว่า เขาถ่อไปซื้อมันมาจากดาวสีฟ้าโดยตรงเพื่อท่านปู่เลยนะ
ซึ่งในเรื่องก็บอกว่าชัดเจนว่าดาวสีฟ้านี่คือ ใครๆก็ไปได้ มันเป็นคำโกหกที่ตื้นเขินแล้วก็ดูถูกสติปัญญาคนฟังมาก
หัวเราะ
นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของคนที่ไม่ฉลาด แต่พยายามจะใช้ทางลัดสร้างภาพลักษณ์แต่กลายเป็นการประจานความไม่เอาไหนของตัวเองออกมาแทน
ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ จากที่คุณปู่กำลังยิ้มยิ้มอยู่เมื่อกี้นะคะ พอได้ฟังคำโกหกนี้เข้าไป หน้าท่านมืดลงทันทีแบบไม่เก็บอาการเลย จนคนในงานสุบซิบกันว่า เจ้าเด็กนี่สมองไม่มีหรือไง
โอ้โห
มันคือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลย
คือความผิดหวังของคุณปู่นี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องโกหกนะครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่าทายาทคนนี้ขาดทั้งความเฉลียวฉลาด แล้วก็ความจริงใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ผู้นำต้องมี
ใช่เลย
การกระทำของเขาไม่ได้แค่ทำให้ตัวเองดูแย่นะ แต่มันสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ของตระกูลด้วยซ้ำไป
บ้านหยาบๆหน่อย เพราะว่าคนมอบประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
อ๋อทำเอง
ใช่ค่ะ แต่ทันทีที่คุณปู่เห็น ท่านกลับหัวเราะออกมาดังลั่นอย่างมีความสุขเลย แล้วก็พูดว่า ดี ดีจริง ๆ อนาคตของตระกูลเราฝากไว้กับคนแบบนี้แหละ
เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ระหว่างของสวยงามที่มาพร้อมคำโกหก กับของหน้าตาธรรมดาที่มาจากความพยายาม และความคิดสร้างสรรค์จริง
ต่างกันลิบลับเลยค่ะ
ๆ สิ่งที่ท่านปู่เห็นน่ะไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารหยาบๆนะครับ แต่ท่านเห็นนวัตกรรม ท่านเห็นอนาคต แม้ว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะพาวงตระกูลไปข้างหน้าได้ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าคริสตัลราคาแพงที่ได้มาด้วยคำโกหกหลายร้อยเท่าเลย
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนจับตามองที่สุดค่ะ
มาถึงคิวพระเอกของเรา
ใจค่ะ ถึงคราวของเลต้าตัวเอกของเราท่ามกลางเสียงนินทาเลยนะคะ ว่าเขาคงไม่มีอะไรดีๆ มาให้หรอก เพราะวันๆเอาแต่ไปหมกมุ่นกับความรู้บนโลกเก่า ที่ทุกคนมองว่าไร้สาระแล้วก็ไม่มีประโยชน์
แรงกดดันทั้งหมดในงานมาลงที่เขาเต็มๆเลยครับตอนนี้ ทุกสายตากำลังมองมาที่เขา บางคนก็อยากสมน้ำหน้า บางคนก็แค่อยากรู้อยากเห็น เพราะเขาคือแกะดำของตระกูล ที่เลือกเดินในเส้นทางที่ไม่มีใครเข้าใจ
เลต้าเดินเข้าไปอย่างสงบค่ะ มอบกล่องของขวัญให้ท่านปู่ แล้วก็กล่าวอวยพร คุณปู่ก็เปิดกล่องดู แล้ววินาทีนั้นเอง แววตาที่เคยเรียบเฉยของท่านก็เปลี่ยนไปทันที
เปลี่ยนไปเลยเหรอครับ
ค่ะ มันลุกวาวขึ้นมาเหมือนเจอของล้ำค่าที่ตามหามานาน สีหน้าท่านเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะรีบปิดฝากล่องลงทันที ไม่ให้ใครเห็นของข้างใน แล้วก็หันไปชมเลต้าว่า ดีมาก ดูท่าแกจะตั้งใจทำเพื่อปู่จริง
โอ้โห ปฏิกิริยาของคุณปู่นี่น่าสนใจมาก การที่ท่านรีบปิดกล่องมันตีความได้สองอย่างเลยนะหนึ่งคือ ท่านรู้ทันทีว่าของสิ่งนี้มีค่ามหาศาล และไม่ต้องการให้ใครเห็น 2. ซึ่งผมว่าสำคัญกว่า คือ ท่านกำลังปกป้องเลต้า
ๆ อ๋อ
แต่ยิ่งปิดก็ยิ่งเหมือนสุมไฟค่ะ คนในงานก็ยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่ว่ามันคืออะไรกันแน่ จนแขกผู้ใหญ่หลายคนเริ่มส่งเสียงกดดัน สุดท้ายคุณปู่เลยต้องยอมเปิดกล่องอีกครั้ง
แล้วเป็นไงครับ
แล้วสิ่งที่ปรากฏสู่สายตาทุกคนก็คือ โทรศัพท์มือถือปลอมราคา 300 หยวนเครื่องหนึ่งค่ะ สีดำๆหนาๆ จนทุกคนอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือก้อนอิฐ
คอนอิด
มันเป็นสถานการณ์ที่ตลกร้ายแล้วก็น่าอึดอัดมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือทุกคนกำลังคาดหวังว่าจะได้เห็นสุดยอดของขวัญ แต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นของที่ดูไร้ค่าที่สุดในงาน คนในยุคนั้นคือตัดสินทุกอย่างจากรูปลักษณ์ภายนอกทันทีเลย พวกเขามองไม่เห็นคุณค่าหรือความหมายที่ซ่อนอยู่ในก้อนอิฐก้อนนั้นเลย เพราะมันคือเทคโนโลยีจากอดีตที่ถูกลืมไปแล้ว
ทุกคนในงานต่างพากันหัวเราะเยาะเลยค่ะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ท่ามกลางเสียงหัวเราะ กลับมีนักวิชาการเก่าแก่คนหนึ่งที่อยู่ในงานด้วย แสดงท่าทีตื่นเต้นสุดขีด แล้วก็ตะโกนขอให้คุณปู่โชว์ของสิ่งนั้นให้ดูชัด
มีคนรู้คุณค่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งเลย มันบอกเราว่าความรู้ได้ไม่ได้ตายไปอย่างสมบูรณ์ ยังมีคนที่มองเห็นคุณค่าของมันซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆ ของสังคม คนที่ไม่ได้ไหลไปตามกระแสหลัก และคนแบบนี้แหละ ที่มักจะเป็นผู้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ๆ แล้วเรื่องก็พีคขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อช่างเทคนิคด้านเครื่องมือสื่อสารของตระกูลเดินเข้ามาดู แล้วก็อึ้งไปเลย เขาพูดออกมาทำนองว่า ก้อนอิฐอะไรกัน ถ้าฉันดูไม่ผิด ถึงมันจะเป็นของปลอมก็เถอะ แต่นี่มันคือโทรศัพท์มือถือ
โอ้โห
พอคำว่าโทรศัพท์มือถือหลุดออกมาเท่านั้นล่ะค่ะ ข่าวมันแพร่กระจายไปทั่วงานอย่างรวดเร็ว ทุกคนอึ้งไปเลย
เห็นไหมครับว่าพลังของชื่อมันเปลี่ยนการรับรู้ได้ขนาดไหน จากก้อนอิฐที่เป็นขยะในสายตาทุกคน พอถูกระบุตัวตนว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นของจากอดีตกาลที่หลายคนอาจเคยได้ยินแค่ในตำนาน
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนสถานะทันทีเลย ความสับสน ความประหลาดใจ และความสงสัยเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะเยาะในตอนแรกทันที จากของไร้ค่ากลายเป็นของหายากในพริบตาเดียว
สรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ จากงานเลี้ยงวันเกิดที่ดูเหมือนจะธรรมดา มันได้กลายเป็นเวทีพิสูจน์ตัวตนของทายาทตระกูลเหล่ออย่างเข้มข้นเลย เราได้เห็นการแสดงอำนาจผ่านของขวัญระดับจักรวาล ความพยายามผ่านกำไลก้อนแรก
ครับ
ความโง่เขลาผ่านคำโกหกตื้นๆ และสุดท้ายคือปริศนาจากก้อนอิฐของเลต้าที่เข้ามาท้าทายความเข้าใจของทุกคนในงานอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
เรื่องนี้มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยนะครับ ว่าคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ เนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันแน่ อยู่ที่มูลค่าทางการเงินเหรอ รูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าอยู่ที่ความรู้และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใน
นั่นสิค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้จากอดีตที่ทุกคนมองว่าไร้ประโยชน์ แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูไปสู่อนาคตหรือเปล่า เจ้าก้อนอิฐชิ้นนี้ มันได้เปลี่ยนสถานะของเลต้า จากแกะดำไปเป็นอะไรในสายตาของทุกคนหลังจากนี้
เป็นคำถามที่น่าติดตามหาคำตอบต่อจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ในครั้งต่อไปนะคะ